สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เราจะเรียนกันในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม จะอยู่ที่การหารเศษส่วนกับจะหารจำนวนนับกับเศษส่วน ซึ่งก่อนอื่นเลยทบทวนเนื้อหาของเมื่อวานค่ะ จะเป็นส่วนกลับของเศษส่วน ซึ่งข้อแรกหาส่วนกลับของเศษ2ส่วน8ส่วนกลับของเศษ2ส่วน8เราก็ดูว่าเศษ2ส่วน8คูณอะไรจึงเท่ากับ1ซึ่งนักเรียนพิมพ์คำตอบมาให้ครูแจงได้เลยนะคะว่าส่วนกลับของเศษ2ส่วน8คืออะไร ส่วนกลับของเศษ2ส่วน8ถูกต้องค่ะคือเศษ8ส่วน2นั่นเองเรากลับเศษให้เป็นส่วนโดยสลับที่กันระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนต่อไปค่ะส่วนกลับของ19คือเท่าไหร่คะ19เมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะจะได้19ส่วน1ดังนั้นส่วนกลับของ19ถูกต้องค่ะเศษ1ส่วน19ไปต่อค่ะเศษ1ส่วน8ส่วนกลับของเศษ1ส่วน8อะไรคูณกับเศษ1ส่วน8แล้วได้เท่ากับ1คะ8ส่วน1ถูกต้องค่ะข้อนี้คำตอบจึงเป็นเศษ8ส่วน1นั่นเองและไปต่อที่ข้อสุดท้าย2เศษ1ส่วน3ค่ะถ้าเราจะหาส่วนกลับของจำนวนคละนี้เราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกินจะได้เท่ากับเศษ7ส่วน3ถูกต้องค่ะออกัสข้อนี้ส่วนกลับคือเศษ3ส่วน7นั่นเอง ไม่ยากเลยสำหรับเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนที่เราเรียนกันไปเมื่อวาน คราวนี้ค่ะ วันนี้ลองมาดูการหารกันนะคะครูแจงมีเค้กอยู่ทั้งหมด3ชิ้นเป็นเค้ก3ก้อน มีเค้กอยู่3ก้อนต้องการแบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษ1ส่วน2ก้อน จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ชิ้นลองมาดูกันก่อนเลยข้อนี้มีอยู่ทั้งหมด3ชิ้นแบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษ1ส่วน2ก้อนแสดงว่าครูแจงจะต้องนำ3มาหารด้วยเศษ1ส่วน2นั่นเองคือประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ แล้วเราจะแบ่งได้ เท่าไหร่ ลองมาดูกันนะคะ โดยครูแจงจะแบ่งชิ้นที่1ค่ะออกเป็นเศษ1ส่วน2ในลักษณะนี้จะได้ออกมาเป็น1ชิ้นที่มีขนาดเท่ากับเศษ1ส่วน2และอีก1ชิ้นมีขนาดเท่ากับเศษ1ส่วน2แบ่งชิ้นที่2อีกเช่นกันและแบ่งชิ้นที่3แสดงว่าแบ่งเค้ก3ก้อนออกเป็น ก้อนละเศษ1ส่วน2ชิ้นจะได้ทั้งหมดกี่ก้อนคะขอโทษค่ะจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย6ชิ้นถูกต้องค่ะจะได้ทั้งหมด6ชิ้นดังนั้นเราก็จะได้ว่า 3 หารด้วยเศษ1ส่วน2จะเท่ากับ 6 จะเห็นได้ว่าในกรณีที่เราคิดเป็นภาพอย่างนี้ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความยุ่งยากและบางครั้งเราอาจจะมองภาพไม่ออก ดังนั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการดีกว่าว่าสำหรับการหารเศษส่วนเนี่ยเราจะมีวิธีการในการคิดยังไงให้ง่ายขึ้นนั่นเอง มาดูนะคะ ถ้าเราเขียนข้อเดิมเลยค่ะ ออกมาให้อยู่ในรูปของการหารเราก็จะได้ว่า 3 คูณอยู่กับส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ซึ่งนักเรียนคะส่วนกลับของเศษ1ส่วน2คืออะไรคะ พิมพ์คำตอบให้ครูแจงหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ เราจะได้ว่า ส่วนกลับของเศษ1ส่วน2คือเศษ2ส่วน1ดังนั้น ในข้อนี้จากเดิมที่เป็น3หารอยู่กับเศษ1ส่วน2แล้วเท่ากับ6เราจะเปลี่ยนใหม่ค่ะเป็น3คูณอยู่กับเศษ1ส่วน2จะเท่ากับ6จริงไหมเอ่ย เมื่อในลักษณะของการคูณจำนวนนับคูณกับตัวเศษ ซึ่งจำนวนนับคือ3 3คูณ2เท่ากับ6เศษ6ส่วน1จะเท่ากับ6แสดงว่าค่ะ ในการหาผลหาร เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหาร ให้เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเอง วิธีการง่ายๆเลยก็คือ เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วกลับเศษให้เป็นส่วนนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองไปดูกันต่อนะคะ หาผลหารของ 10 หารเศษ5ส่วน6ค่ะ ลำดับแรกวิธีทำค่ะ 10 หารเศษ5ส่วน6จะเท่ากับ 10 ซึ่งเราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหาร เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ จากนั้นจากเดิมที่เป็นเศษ5ส่วน6เราจะกลับเศษให้เป็นส่วนจะกลายเป็นเศษ6ส่วน5นั่นเอง นี่คือลักษณะในการหาผลหารของเศษส่วน เราจะได้ 10 คูณอยู่กับ6ส่วน5เมื่อเราดำเนินการคูณเราจะได้เศษ60ส่วน5ซึ่งเมื่อทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำถูกต้องค่ะได้เศษ10ได้12นั่นเอง หรือ12ส่วน1เราก็จะเท่ากับ12ดังนั้นผลหารในข้อนี้จึงเท่ากับ12นั่นเองค่ะ ไปดูต่อนะคะ ในข้อต่อไป 5 หารด้วยเศษ5ส่วน7ค่ะ เราก็จะเท่ากับ 5 จากเดิมเป็นเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหาร จากเดิมเป็น5ส่วน7เมื่อเรากลับเศษเป็นส่วนจะได้เป็นเศษ7ส่วน5จากนั้นค่ะดำเนินการคูณกันได้เลยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ ซึ่งเราจะได้5คูณ7ส่วนด้วย5ซึ่ง5คูณ7เท่ากับเท่าไหร่คะ 5 คูณ 7 จะเท่ากับ 35 ถูกต้องค่ะ ตัวส่วนก็คือส่วน 5 นั่นเอง 35 ส่วน 7 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับ 7 ดังนั้นค่ะข้อนี้เราจึงได้คำตอบเท่ากับ 7 นั่นเอง หรือเราสามารถคิดได้อีกวิธีการหนึ่งก็คือการตัดทอน โดยคู่ไหนคะที่เราสามารถนำมาตัดทอนกันได้ 5 กับ 5 ถูกต้องค่ะ เราสามารถใช้ 5 กับ 5 ตัดทอนกันได้ ดังนั้นเมื่อ 5 หาร 5 เหลือ 5 ค่ะ ก็จะเหลือแค่เศษ 7 ส่วน 1 ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็น 7 นั่นเองใช้ 5 ตัดทอนกับ 5 นั่นเอง มาดูต่อนะคะ เราก็จะได้ว่าส่วนกลับของเศษส่วนค่ะ เราทำได้โดยการนำตัวตั้งเนี่ย นำจำนวนนับเป็นตัวตั้ง แล้วคูณกับส่วนกลับของ ตัวหาร แล้วเราก็จะดำเนินการต่อในรูปของการคูณ หรือเรียกสั้นๆคือเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหารนั่นเอง งานของเราวันนี้แบบฝึกหัดที่ 1.4 หน้า 32 และ 33 ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ข้อที่ 1 2 หารเศษ 5 ส่วน 2 เราก็จะได้วิธีทำ เขียน โจทย์มาก่อนเลย 2 หารอยู่กับเศษ 5 ส่วน 2 จะเห็นได้ว่าตัวตั้งของเราจะเหมือนเดิมก็จะเท่ากับ 2 เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ จากเดิมที่เป็นหารเราจะเปลี่ยนเป็นคูณแล้วค่ะ คูณอยู่กับอะไรคะบอสค่ะ ข้อนี้เราจะคูณอยู่กับอะไรคะ จากเดิมเป็น2 5 ส่วน 2 จะกลายเป็น
2/5
ถูกต้องค่ะ2
ครับ
ส่วน 5 จากนั้นค่ะเราจะดำเนินการคูณกันเลย โดยการนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน ซึ่งภูผาคะตัวเศษของเราคืออะไรคูณกันคะ
ตัวเศษคือ2คูณกับ5ค่ะ
ดูให้ดีค่ะตัวเศษคูณกับ
อุ้ย 2คูณ 2ค่ะ
ถูกต้องค่ะ2 คูณ 2 ส่วนก็คือ 5 คราวนี้ค่ะ เมื่อเราได้ออกมาในลักษณะการคูณอย่างนี้แล้ว แม็กค่ะแม็กคะ เรานำตัวเศษคูณตัวเศษส่วนเท่าเดิม จะคูณกันแล้วได้เท่ากับเศษเท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่คะ ตัว
เกิด
2 คูณ 2ได้เท่าไหร่สี่
สี่เศษห้าครับ
เศษ4ส่วน5ค่ะคำตอบของเราถูกแล้วแต่เรายังอ่านได้ไม่ถูกต้องเราจะอ่านว่าเศษ4ส่วน5ค่ะดังนั้นเราก็จะได้คำตอบของเราก็คือเศษ4ส่วน5นั่นเองค่ะในข้อนี้ มาดูต่อที่ข้อที่2กันนะคะเราก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะวิธีทำ ล็อกโจทย์มาก่อนหนึ่งรอบ8หารอยู่กับเศษ3ส่วน7ค่ะ เราก็จะเท่ากับเท่าไหร่นั้น ลูกนกค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวตั้งคือ
ตัวตั้งคือ8ค่ะ
เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย
คูณ
แล้วกลับเศษเป็นส่วนจะได้8คูณอยู่กับอะไรคะ
7ส่วน3ค่ะ
ถูกต้องค่ะเศษ7ส่วน3มาดูกันต่อค่ะจากนั้นเราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนเท่าเดิม จะเห็นได้ว่าเราจะได้8คูณอยู่กับ7เอาจำนวนนับมาคูณตัวเศษค่ะและส่วนเท่าเดิม ในข้อนี้มีอะไรที่ตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย ไม่มีดังนั้นเมื่อไม่มีอะไรตัดทอนกันได้ค่ะเราจะนำตัวเศษมาคูณกันเลย ซึ่งออกัสคะตัวเศษคูณกันแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ครับ
นี่ต้องทำตามครูนะ
ตัวเศษคูณกันแล้วได้24ครับ
24อ่ะดูใหม่นะคะตัวเศษคูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย8คูณ7ได้
ก็56ครับ56
56ถูกต้องค่ะส่วนด้วยอะไรคะ
ส่วนด้วย3ครับ
ถูกต้องค่ะคราวนี้ค่ะมิ้นคะ56ส่วน3จะเห็นได้ว่าเป็นเศษเกินเราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยนำ3ไปหาร56จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
18 เศษ2ส่วน3ค่ะ
ถูกต้องค่ะ18เศษ2ส่วน3เราก็จะได้คำตอบข้อนี้ออกมาเป็น18เศษ2ส่วน3นั่นเองจะเห็นได้ว่าการหารไม่ได้ยากเลยเพียงแค่นักเรียนจะต้อง ไม่ลืมเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหารหรือคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเองคราวนี้ค่ะครูแจงเฉลยแบบเดิมเลยก็คือ หัวกับท้ายโดยเฉลยข้อ1ข้อ2และข้อ7กับข้อ8ให้นักเรียนนะคะลองดูข้อ7กัน เราจะได้วิธีทำค่ะ วิธีทำตัวตั้งเหมือนเดิมเลยก็คือ18หาร12ส่วน6 ส่วน 16 จะเท่ากับเท่าไหร่นั้น น้ำขิงค่ะ น้ำขิงคะ18 หารเศษ 12 ส่วน 6 เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ควรเติมอะไรลงไปดีคะ
ได้เท่ากับ18คูณ16ส่วน12ค่ะ
ถูกต้องค่ะ18คูณ16ส่วนด้วย12เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเอง จากนั้นค่ะ มาดูกันต่อ เราจะเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือ นำจำนวนนับมาคูณอยู่กับ ตัวเศษก็จะได้18คูณกับ16ส่วนด้วย12ซึ่งข้อนี้ค่ะ มีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ไหมเอ่ยคริสตันค่ะคริสตันคะ มีคู่ไหนสามารถตัดทอนกันได้ไหมคะ
12กับ16ค่ะ
12กับ16อะไรหาร12และ16ลงตัวคะ อะไรที่หาร16และ12ลงตัวซึ่งก็คือ4นั่นเอง ดังนั้นค่ะ16หาร4จะเหลือ4คูณอะไรได้16คะ4 คูณ
สี่คูณอะไรได้
ใช่ค่ะ
4คูณ4ค่ะ
4คูณ4แสดงว่า16ของเราเมื่อเราตัดทอนให้มันเป็นในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจะเหลือ4แล้ว4คูณอะไรได้12คะ
4คูณ3ค่ะ
ถูกต้องค่ะแสดงว่าเราจะได้ตอนนี้16ของเราเมื่อเรานำ4มาหารจะเหลือ4และ12เมื่อเรานำ4มาหารจะเหลือ3แล้วมีคู่ไหนอีกบ้างคะที่สามารถตัดทอนกันได้ครูแจงขอถาม ครูค่ะครูคะ
ครับ
คู่ไหนตัดทอนกันได้อีกบ้างคะ
18กับ12ครับ
18กับ12ตอนนี้12ของเราเหลืออะไรแล้วเอ่ย
3ครับ
ถูกต้องค่ะดังนั้นเราจะตัดทอนระหว่าง18กับ3อะไรที่หาร18และ3ลงตัวคะ
6ครับผม
ถูกต้องอ่ะ6หาร3ไม่ได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แสดงว่าเราจะใช้6ไม่ได้ค่ะ ลองมาดูสิคะว่าอะไรที่หารทั้ง3และ18ลงตัว
3ครับผม
ถูกต้องค่ะ3คูณอะไรได้18คะ
หกครับ
แล้ว3คูณอะไรได้3คะ
หนึ่งครับ
ถูกต้องค่ะ คราวนี้ลองมาดูเลย ตัวเศษของเราจากเดิมที่เป็น18เมื่อเรานำ3ไปหารจะเหลือ6และตัวส่วนเมื่อกี้เราตัดทอนแล้วเหลือ3เมื่อนำ3ไปหารค่ะจะเหลือ1ดังนั้นเราก็จะได้ว่าตอนนี้ตัวเศษของเราจะเหลือแค่6คูณกับ4แล้วส่วนด้วย1นั่นเอง ซึ่ง6คูณ4จะเท่ากับ24เราจะได้คำตอบข้อนี้ออกมาคือ24นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ถนัดวิธีการตัดทอนในลักษณะนี้ เราสามารถดำเนินการได้โดยการนำ18คูณ16ส่วนด้วย12ซึ่ง18คูณ16ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ลองคิดดูสิคะวิธีการนี้18คูณ16ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเราไม่ตัดทอนเลยแล้วเรามาคูณกันเลยเนี่ย18คูณ16จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ครูแจ้งขอ คำตอบในกล่องข้อความแล้วกันค่ะ ถูกต้องค่ะ288เราจะได้เท่ากับเศษ288ส่วนด้วย12ซึ่งในลักษณะนี้ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะแต่เราก็สามารถหาคำตอบได้เหมือนกัน จากนั้นค่ะทำออกมาให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำซึ่งเมื่อนำ12มาหารทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เท่ากับ24ไม่ว่าเราจะคิดวิธีการไหนคำตอบก็เท่ากันเลยค่ะ คราวนี้มาดูต่อนะคะที่ข้อ8เราก็จะได้ว่าวิธีทำเขียนตัวตั้งมาเหมือนเดิมก่อนเลยลอกโจทย์มาหนึ่งรอบ15หารกับ เศษ10ส่วนด้วย12จะเท่ากับ คราวนี้มาดูนะคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ จ้าจ๋าค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะเราควรจะเติมอะไรไปหลังเครื่องหมายเท่ากับคะ
15คูณ12 10 10
คูณเศษ12
ส่วน10
ส่วน10ถูกต้องค่ะ
12 ส่วน10
ค่ะถูกต้องเราก็จะได้ว่า15ตัวตั้งเหมือนเดิมสำหรับการหารตัวตั้งจะเหมือนเดิมตลอดเลยเราจะเปลี่ยนเฉพาะเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารคราวนี้ค่ะเราก็จะได้ว่าตัวจำนวนนับคูณอยู่กับ ตัวเศษก็คือ15คูณกับ12ส่วนก็คือส่วน10ข้อนี้อนุมาคะคู่ไหนสามารถตัดทอนกันได้บ้างคะ
ได้คู่15กับ10ค่ะ แล้วก็พอตัด15กับ10เสร็จแล้วก็ น่าจะตัดกับ12ได้นะคะ
อ๋อโอเคดูคู่แรกกันก่อนนะคะ คู่แรกที่เพื่อนบอกมาก็คือ15กับ10อะไรที่หารทั้ง15และ10ลงตัว น้ำพริกค่ะ อะไรหารทั้ง15และ10ลงตัวคะ
เออ15และ10 15 5ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้ว5คูณอะไรได้15คะ
5 3ค่ะ
5คูณอะไรได้10คะ
2ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเราตัดได้คู่แรกแล้วจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ตัวเศษของเราคือ3คูณอยู่กับ12ส่วนด้วย2มีคู่ไหนอีกที่สามารถตัดทอนกันได้ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ครูแจงไม่แน่ใจว่า iPad นี้คือใคร ใครใช้ชื่อว่า iPad อยู่คะ เปิดไมค์คุยกับครูแจงก่อนเลย โกเพงครับ3กับ12ตรงนี้เราไม่สามารถตัดทอนกันได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาอยู่ในตัวเศษเหมือนกัน เราจะตัดทอนกันได้ในกรณีที่เป็นตัวเศษกับตัวส่วน คู่ไหนดีคะ
2 กับ 12
ถูกต้อง ค่ะ2กับ12แล้วอะไรหาร2กับ12ลงตัวครับโกเพง12กับ2 2หารลงตัวทั้ง12และ2ดังนั้นค่ะ12หาร2เหลือ6จากนั้น2หาร2เหลือ1เราก็มาคิดกันต่อเลย จะได้ว่า ตัวเศษของเราคือ3คูณอยู่กับ6ส่วนด้วย1นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้3คูณ6จะได้คำตอบคือเท่าไหร่คะ พุทธานค่ะพุทธานคะ3คูณ6ส่วน1คำตอบคือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเราได้คำตอบเท่ากับ18ก็จะได้ออกมาในรูปของ จำนวนนับจะเห็นได้ว่านะคะสำหรับการหารคำตอบของเราคือเหมือนเดิมเลย เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ก็ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละหรือจำนวนนับนั่นเองคราวนี้ค่ะมีงานของเราอยู่อีก4ข้อ ก็คือข้อที่2 3 4 5และ6นั่นเองวิธีการย้ำอีกหนึ่งรอบเลยก็คือเราจะนำตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารหรือคูณด้วยตัวหารที่กลับเศษให้เป็นส่วนนั่นเองค่ะแล้วจะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูแจงลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ